สวัสดีครับผมโย่ง อาร์มแชร์ครับและ ส้มหยุดครับ นี่คือโย่งก้อยแฟมิลี่ครับผม ตอนนี้ผมกับส้มหยุดเนี่ยกำลังอยู่ที่บ้านของผมเองนะครับซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะฮะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผมรับหน้าที่ดูแลการผลิตเองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการคุมช่างเลือก material ดูแลหน้าตาพูดได้เลยว่าตั้งแต่ฐานรากยันงานตกแต่งเนี่ยดูแลเองหมดนะฮะยังไม่ได้มา home tour นะครับเพราะว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจสำคัญเร่งด่วนมากเพราะว่าเราต้องทำส่วนส่วนหนึ่งให้เสร็จเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะคือลูกสาวคนสวยผมนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณก้อยในโค้งสุดท้ายและใกล้คลอดเต็มทนต้องเร่งแล้วนะฮะวันนี้ผมกับส้มหยุดเนี่ยเลยรับหน้าที่มาเตรียมห้องให้กับลูกสาวผมแล้วก็น้องสาวคนสวยของโอป้าส้มหยุดนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตามมาเลยครับผม ปึ๊บนี่แน่ ถึงแล้วนะฮะ นี่คือห้องที่ผมตั้งใจจะเตรียมไว้นะครับเพื่อเป็นห้องของลูกสาวคนสวยแล้วก็เป็นห้องของน้องสาวคนสวยของโอป้าส้มหยุดนั่นเองนะเย็นไหมลูก เย็นไหม ชอบเหรอตามเข้ามาเลยตามเข้ามาเลย นี่เป็นไงส้มหยุดตื่นเต้นไหมนี่ห้องน้องสาวของโอป้าส้มหยุดเป็นไง นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะนอนเตียงอาบน้ำยัง ห้องนี้เนี่ยพยายามให้เคลียร์มีแดดเป็นส่วนที่สว่างที่สุดของบ้านเราคิดไว้ว่าห้องนี้เราจะให้มันดูโทนสว่างสดใสให้สมกับลูกผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็จะมีวอลเปเปอร์สีชมพูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะของเหลือเยอะมากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือห้องนี้เนี่ยความสะอาดต้องมาก่อนอันดับแรกนะครับกังวลเรื่องเชื้อโรคเรื่องแบคทีเรียเรื่องแบบฝุ่นอะไรเงี้ยใช่ไหมผมได้เจอเครื่องปรับอากาศที่ผมชอบมากซึ่งตรงใจผมมากก็คือ Carrier Color Smart นะครับ อันดับแรกเลยเรื่องดีไซน์คือเขาอาจจะเรียบสวยเท่โค้งมนแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมรุ่น Color Smart เนี่ยเปลี่ยนหน้ากากได้ ตกแต่งได้แล้วแต่สไตล์ที่คุณชอบเลย เรื่องความสวยงามไปแล้วสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดคือเรื่องฝุ่นเรื่องแบคทีเรียเรื่องเชื้อโรคเรื่องขนส้มหยุดด้วยเพราะเดี๋ยวส้มหยุดอาจต้องมาเยี่ยมน้องนิดนึงนะ รุ่นนี้เนี่ยเขาสุดยอดมากเขามีระบบเขาเรียกว่า X Ionizer คือระบบที่จะช่วยกำจัดเชื้อโรคช่วยกำจัดแบคทีเรียช่วยกำจัดฝุ่นผงต่างๆให้ห้องสะอาดคือผมก็จะแบบเบาใจได้ว่าเอ้ยลูกสาวผมกับคุณแม่ที่จะนอนให้นมกันนั่งเล่นกันนอนหลับปุ๋ยกันอยู่ในห้องนี้เนี่ยก็จะสะอาดมีแบบ อากาศที่ปราศจากเชื้อโรคปราศจากแบคทีเรียปราศจากฝุ่นแน่นอน เชื้อไวรัสก็กำจัดได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสุดยอดอันนี้ชอบมาก เวลา baby คนสวยผมนอนใช่ไหมแล้วอยู่ในห้องที่แบบปรับอากาศ ความกลัวก็คือเวลาลมที่เขาปะทะลงมาเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบระคายผิวใช่ไหม Color Smart เนี่ยเขามีระบบที่เรียกว่า Gentle Touch นะครับเขาจะทำให้ลมเนี่ยกระจายทั่วห้องไม่ปะทะโดยตรงมันทำให้ไม่ระคายเคืองผิวซึ่งชอบมาก อันนี้เหมาะกับ baby มาก ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นห้องโล่งๆอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องรอของเยอะมาก ซึ่งตอนนี้คุณแม่ก้อยเนี่ยกำลังช้อปปิ้งของลูกหนักมากจริงๆนะ อู้อีกแล้ว คุณแม่ก้อย
ขา
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตอนนี้ใกล้คลอดยัง
ใกล้แล้ว
โอเค แล้ววันนี้ทำอะไรจ๊ะ
ก็วันนี้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อจัดห้องให้ลูกนะคะ
แล้ววันนี้โอป้าส้มหยุดมาช่วยอะไรได้มั่งไหม
โอ้โห ช่วยนอน
ช่วยนอนเป็นกำลังใจเนาะ
มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อ
จะจัดให้เสร็จนะจ๊ะวันนี้ ซ้อมเลี้ยงลูกไปก่อน คือพอเลี้ยงลูกเนี่ยเราก็กังวลเรื่องค่าไฟ มันต้องเปิดแอร์บ่อยมากใช่ไหมมันสามารถเช็คค่าไฟ real time ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเขาเองเนี่ยประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว ซึ่งประหยัดมากๆ เพราะฉะนั้นเปิดไปเลย การเตรียมห้องให้กับน้องสาวคนสวยของโอป้าส้มหยุดเสร็จแล้ว รับรองว่าสวยสะอาด smart แน่นอน เอา ติดใจ โอเค เสร็จแล้วเหนื่อยมากเลย ไป โอ้โห เมื่อคืนคือแบบว่ามาราธอนมากทั้งคืนเลยนี่นะฮะนี่เป็นรูปผมนี่เป็นรูปส้มหยุด จริง ๆ บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่เรียกได้ว่าชื่นชอบงาน craft งาน handmade นะ เราก็พยายามตกแต่งอะไรด้วยมือของเราเองนะครับ ห้องเนี้ยจะมีความขาวอยากจะตัดให้ด้วยดำเนาะชอบอะไรที่มันเรียบง่ายมาก ถึงแม้จะเป็นเส้นอะไรที่มันแบบว่าดูยุ่งเหยิงแต่ว่ามันอยู่ในกรอบของความเป็น minimalist ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมมาชอบ minimalist มากพอๆวินเทจคือตอนกลางคืนเนี่ยตอนเราทำเนี่ยโอ้เย็นสบายมาก แต่ว่าพอหันไปปุ๊บไม่ได้ขัดเขินเลยที่เรากำลังทำงานศิลปะอยู่ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศหรือว่ามีแอร์ตั้งอยู่นะครับก็คือ Carrier รุ่น X Inverter Plus ครับคือผมชอบมากเขาดีไซน์แบบ minimalist แต่ที่ผมชอบจริงๆ ดำด้าน texture เขาเป็นแบบ hairline และด้วยความที่ผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์เรื่อง vintage นะ สิ่งที่ผมเลือกหรือว่าแบรนด์ที่ผมเลือกแน่นอนว่าต้องมีประวัติศาสตร์แน่นอน อย่าง Carrier เนี่ยเขาเป็นผู้คิดค้นเครื่องปรับอากาศรายแรกของโลกนะ รับรองว่าประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานแน่นอน
ชอบนี่คุณพ่อนี่ส้มหยุดนี่คุณแม่อ่ะแต่ของเขายังไม่มีผมม้าเลย
เดี๋ยวเติมให้ตอนนี้ไม่เสร็จ
อย่าลืมนะขออายไลเนอร์ด้วย
ได้เดี๋ยวใส่ให้ ก็สรุปว่าวันนี้ภารกิจก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับส้มหยุดน่ารักมากนะฮะ ช่วยนอนเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย <laughs> ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ EP หน้าพอโยงลูกหยุดจะไปที่ไหนอะไรยังไง ติดตามด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งโย่งก้อย Family ใน YouTube นะครับ แล้วก็กด Follow โย่ง อาร์มแชร์ใน Facebook ใน Instagram ด้วยนะครับ วันนี้โย่งก้อย Family ผมกับส้มหยุดขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ